สนับสนุนโดยโรงแรมเซนต์เจมส์และบริษัทท็อปอัพพาวเวอร์ทีม
ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงคิดเป็นเห็นชัดกับ Direct Talk นะครับ พูดถึงประชาชนนะครับ ทุกวันนี้อาจจะยังไม่ทราบสิทธิ์ของตัวเองนะครับว่าจริงๆแล้วในฐานะที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยมีสิทธิอย่างไรครับ
ครับ ครับ ครับก็ตามที่กล่าวมาในเบรกแรกว่าสิทธิของผู้บริโภคเนี่ย ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยหลักๆอยู่ประมาณ5ประการที่เรากล่าวไปถึงแล้วเนี่ยก็เห็นว่า ถ้าท่านไม่รับความปลอดภัยในการใช้สินค้าและบริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโฆษณาเรื่องฉลากเรื่องสัญญาเรื่องความปลอดภัยในสินค้าและบริการเนี่ยก็ร้องเรียนได้ที่สคบและปคบนะครับอันนี้
ครับ
เราจะช่วยเป็นที่พึ่งของประชาชน
เป็นสิทธิ์ของครับ ครับ
ครับ
ท่านพอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าคือที่ผ่านมามีกรณีไหนบ้างที่มีการร้องเรียนเข้ามากับทางปคบบ้างครับ
ครับก็คือหลักๆเอาให้เห็นงานลักษณะงานคุ้มครองบริโภคเนี่ย ไว้4ส่วน หลักๆก็คือในเรื่องของโฆษณานะครับ
ครับ
ที่ผ่านมามีการโฆษณาผ่านสื่อทุกชนิด
ครับ
นะครับ
ทุกชนิดนะฮะ
ทุกชนิดนะ
ครับ
ก็คือไม่ว่าจะเป็น ทีวีแผ่นพับแผ่นปลิวโฆษณาทุกอย่างเนี่ย
ครับ
เขาโฆษณาโดยหลักการเนี่ยมันเข้าข่ายเกินจริง
ครับ
หรือว่าไม่มีคุณ หลอกลวง
ครับ
นี่ก็คือจะต้องดำเนินคดีในเรื่องของพรบภายใต้พรบคุ้มครองผู้บริโภค2522 ที่ผ่านมาก็
ครับ
ยกตัวอย่างแต่ว่าเวลาดำเนินคดีมันไม่ได้ผิดเฉพาะการโฆษณาอย่างเดียวมันก็จะเป็นเรื่องของ มาตรา 47 ก็เรียกว่าขายของในลักษณะหลอกลวง เช่นที่ผ่านมาเราดำเนินคดีไม่ว่าจะเป็น
อืม
ตุ๊กตาบายนะครับ
ครับ
ขายกระเป๋าหลุย
ครับ
ปลอมอะไรเนี่ยนะแล้วก็กางเกงยีนนุดดี้ปลอมอะไรเนี่ยก็คือ
ครับ อือฮึ
แม้กระทั่งอันนี้เขาเรียกสินค้า
ครับ
ในเรื่องการ โฆษณานะครับสินค้าโฆษณาในเรื่องของฉลากทุกวันนี้
ครับ
เราต้องยอมรับว่าสินค้าทุกชนิดเนี่ย ต้องมีฉลาก
ครับ
นะครับ ที่นำมาเสนอขายกับผู้บริโภค ฉลากมันมีประกอบด้วยหลายๆอย่างก็คือไม่ว่าจะเป็น วันเวลาที่ผลิตชื่อสินค้าอะไรหลายๆอย่างแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องยอมรับว่า
วันหมดอายุนะครับ
แทบจะไม่มีสินค้าตัวไหนทำถูกต้องเลยนะครับก็
พูดถึงฉลากในสินค้าในยุคปัจจุบันเนี่ย
ใช่
ถ้าพูดถึงว่าฉลากถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยแทบจะหาไม่มี
แทบจะไม่ค่อยมีนะครับ
ครับ
จะต้องขาดบางข้อไปนะครับ
อืมครับ
โดยเฉพาะ ตามห้างตามอะไรประมาณนี้ครับในเรื่องของฉลาก
ครับ ครับ
ในเรื่องของการโฆษณาและสัญญาและฉลากแล้วเนี่ย
ครับ
ในเรื่องของสัญญาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ ที่ดำเนินคดีเรื่องการซื้อขายรถยนต์มือสอง
เรื่องของรถมือสองนะครับ
อันนี้ ผมมองว่าที่ผ่านมาผู้บริโภคไม่น่าจะรู้สิทธิและหน้าที่ตรงนี้
ครับ
อย่างเช่นเราไป จองรถไว้ นะครับจองรถไว้รถมือสองรถยนต์ใช้แล้วเขาเรียกว่า used car เนี่ย
ครับ ตามเต็นท์ต่างๆเนี่ยนะครับ
ทีนี้หลังจากจองแล้วบางคนอาจจะมีปัญหาหลายๆประการไม่ว่าจะทั้งสองฝ่ายอาจจะผิดเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่ จริงๆแล้วไม่ ผู้ประกอบการไม่มีสิทธิ์ที่จะริบมัดจำไม่ว่าโดยกรณีใดๆนะครับ
ไม่ว่าโดยเหตุผลอะไรก็ตาม อ๋อ
ถ้าท่านไปซื้อรถยนต์มือสองแล้วถูกละเมิด ปัญหาก็คือไม่สามารถบางคนเนี่ยบางเต็นท์เนี่ยก็ส่งสินค้าหรือคือว่ารถเนี่ยไม่มีคุณภาพให้เขาก็เอามาก็ซ่อมอย่างเดียว
ครับ อืม
ก็ไปร้องที่ปคบได้
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้ว คุณไม่ผู้ประกอบการไม่มีสิทธิ์ที่จะริบมัดจำเลยถ้าหากริบมัดจำเนี่ยจริงๆแล้วเขาถือว่าสัญญา ไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภคท่านอาจจะ
อืม
มีโทษปรับ
อืม
1 ปีความผิดนะครับโทษ 1 ปี
ครับ
100,000 อันนี้คือเรื่อง สัญญา
ครับ
ส่วนเรื่องอื่นๆเรื่อง พวกจำหน่ายลวดดัดฟัน ซึ่งเป็นสินค้าอันตรายพวกลูกโป่
วัยรุ่นนี่ชอบมากนะครับ
งวิทยาศาสตร์
ครับ
วันนี้ถ้าใครประกอบธุรกิจนี้แล้วก็ ดำเนินธุรกิจนี้ถือว่ามีโทษ แรงมากจำคุกเป็น10
ครับ
ปีวันนี้นะครับซึ่งก็ฝากไปยังผู้ประกอบการที่ยังละเมิดกฎหมายอยู่ก็ให้หยุดการกระทำเพราะว่าโทษมันรุนแรงแล้วก็เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคมาก
ครับ
นะครับอันนี้คืออันที่สองในเรื่องของบริการ
ครับ
ที่เราทำอยู่ก็เห็นที่เห็นก็คือตอนนี้ในเรื่องของสถานออกกำลังกายนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการดำเนินการอยู่นะครับก็คือฝากไปยังผู้ใช้บริการศูนย์ออกกำลังกายก็คือตรงนี้เรามีสัญญาสำเร็จรูป
ครับ ต้องดูเรื่องสัญญาก่อน
ต้องดูเรื่องสัญญานะครับ
ครับ
สัญญาก็คืออยู่ที่ เข้าไปในเว็บไซต์หรือว่าไปตรวจสอบที่เว็บของสคบหรือปคบก็ได้ก็ว่าสัญญาที่ถูกต้องเป็นยังไงนะครับอันนี้ที่ผ่านมาในเรื่องของ
ครับ
ตัวอย่างการดำเนินการซึ่งเราก็มีการ
ครับ
รับคำร้องทุกข์มีการสอบสวนพยานหลักฐานแล้วก็นำไปสู่การฟ้องที่ศาลก็มีการดำเนินการไปพอสมควรครับ
ครับ อย่างกรณี ในยุคปัจจุบันนี้นะครับสื่อผ่านทางด้านเคเบิลทีวีต่างๆเนี่ยนะครับมีการโฆษณาในขายสินค้าต่างๆนะครับ
ครับ ครับ ครับ
หลายอย่างเนี่ยรู้สึกว่าเกินความจริงในกรณีในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคเนี่ยนะถ้าเรายังไม่ซื้อแต่เราเห็นว่าโฆษณานั้นเกินความจริงนี่เรามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรไหมครับ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยพระราชบัญญัติไม่ว่าจะเป็นคุ้มครองผู้บริโภค2522ไม่ว่าจะเป็นพรบขายตรงและตลาดแบบตรง2545หรือว่าพรบอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
ครับ
เป็นพระราชบัญญัติที่มีโทษทางอาญาก็คือถ้าเราพบเห็นการกระทำความผิดพบเห็นการเอารัดเอาเปรียบ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าการ บริษัททัวร์ที่ไม่รับอนุญาต
ครับ
เราสามารถไปแจ้งกล่าวโทษได้ต่อพนักงานสอบสวนจริงๆเราแจ้งกับพนักงานสอบสวนทุกท้องที่เกิดในประเทศไทยก็ได้
เข้าสถานีตำรวจไปเลยนะครับ
ได้ทุกที่เลยเพราะว่า
ครับ
ความผิดลักษณะนี้ที่เห็นการกระทำความผิดเนี่ยมันสามารถกล่าวโทษได้ครับ
ครับ ท่านผู้ชมนะครับก็คงจะต้อง พยายามที่จะ เรียกว่ารักษาสิทธิของตัวเองให้ดีนะครับ
ครับ ครับ
สิทธิของการเป็นผู้บริโภคนั้นรู้สึกว่า กฎหมายนั้นได้คุ้มครองไว้เยอะนะครับแต่ว่าที่ผ่านมานั้นประชาชนนั้นก็ยังไม่ค่อยได้ใช้สิทธินี้เท่าไหร่นะครับ
ครับ ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ของตัวเอง
ในเรื่องของ การสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องการใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับทางปคบนั้นมันมีกิจกรรมมีอะไรที่จะพอส่งเสริมให้ ทางผู้บริโภคนั้นได้ทราบไหมครับ
ครับตอนนี้ก็เรามีอย่างปคบโดยท่านผู้การพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผลเนี่ยซึ่งเป็นผู้นำหน่วยเราก็ได้ทำทุกวิธีทาง
ครับ ครับ
ที่จะนำ ประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าหน่วยงานปคบเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ อีกหน่วยงานหนึ่งที่ช่วยเหลือผู้บริโภค
ครับ ครับ
ท่านสามารถใช้สิทธิ์โดยเข้ามา แจ้งความร้องทุกข์
ครับ
ร้องเรียนได้
ครับ
นะครับ
พูดง่ายๆก็คือว่า ท่านผู้ชมนะครับถ้าท่าน ถือว่าเมื่อใดก็ตามที่ท่านเป็นผู้บริโภคไม่ว่าจะซื้อสินค้าซื้อบริการหรือได้รับอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับถ้าท่านคิดว่าท่านเป็นผู้บริโภคลองตรวจสอบสิทธิของท่านก่อนว่าท่านได้รับสิทธิ์ตรงนี้เต็มรูปแบบหรือยังนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ยังไงก็ตามเมื่อท่านใช้สินค้าไปแล้วนะครับถ้าไม่ได้รับ เรียกว่าตรงตามคุณสมบัติที่เขาโฆษณาไว้ท่านก็สามารถร้องเรียนได้
ครับ
เพราะนั้นคือมันก็จะเป็น2เรื่อง2ส่วนส่วนของผู้ที่ประกอบการเองก็จะต้องพยายามถ้าเรียกว่าทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับส่วนของผู้บริโภคเองก็ต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเอง
ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นคือในทุกวันนี้เนี่ยนะครับเรื่องที่มีปัญหามากที่สุดที่เข้ามาในส่วนของปคบนั้นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็จริงๆแล้วก็ใน มันก็มีในหลายภาคส่วนอย่างที่เราทำอยู่ก็ เราเป็นหน่วยงานสนับสนุนตั้ง 4-5 หน่วยอย่างที่กล่าวมาข้างต้นก็มี
ครับ
ในเรื่องของสคบ อย.มก.กรมวิชาการเกษตรกรมการท่องเที่ยว นี่คือ ถามว่างานเข้ามาก็ทั้งหมดครับ
ครับ
ครับก็คือ ทุ
ค่อนข้างจะกว้างมากนะครับ
ก ก็คือหน่วยเป็นหน่วยงานที่ กว้างมากในการที่จะเข้าไปสนับสนุนตรงนี้แล้วก็ไปบังคับใช้กฎหมายตามภารกิจ
ครับ ครับ
ที่รับมอบหมายก็คือเรื่องมันก็เยอะอยู่แล้ว
ครับ
เยอะมากครับ
ครับแล้วก็ถือว่าเป็นประโยชน์ของประชาชนหรือผู้บริโภคเองนะครับว่าทุกเรื่องนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับ
ประชาชน ครับ
ตัวผู้บริโภคหรือประชาชนเองนั้น
ครับ
ท่านใช้สิทธิ์ที่จะเรียกว่าคือคุ้มครองในส่วนของสิทธิของท่านเองนะครับหน่วยงานปคบก็สามารถที่จะตอบสนองท่านได้แต่ยังไงก็ตาม
ครับ ครับ
ท่านต้อง เรียกว่าใช้สิทธิ์ของตัวเองในการที่จะร้องเรียนนะครับแต่ว่าถ้าท่านไม่ร้องเรียนก็ทางปคบก็ไม่ทราบ
ครับ ไม่ทราบครับภาครัฐไม่ทราบ
ครับ ครับ
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องของผู้บริโภคนั้นมีสิทธิ์อย่างไรนะครับเราได้รับคำตอบไปแล้วนะครับยังมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับวงการขายตรงนะครับอีกสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาครับ
ช่วงของดีมีมาบอก ข่าวดีช่วงนี้เราก็ยังอยู่กับนายจิรชัยมูลทองร้อยเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ รอบนี้จะแถลงเกี่ยวกับธุรกิจขายตรง ว่าผู้ประกอบการธุรกิจขายตรงเนี่ยจะได้รับตราสคบจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ
เราถือเกณฑ์ว่า
มีความสุขคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกๆอย่างเลยมาเชิญมาเลยครับ
บริษัทขายตรงจะต้องจดทะเบียนมาแล้ว ไม่น้อยกว่า 2 ปี
คุณแม่ 3 คนนั่งอยู่มาด้วยมาด้านหน้าเลยคุณแม่แม่เลยฮะ
เราเกณฑ์ของเราเราถือว่าต้องมีความเชื่อมั่นในเบื้องต้นก่อน
มาเลยค่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามีของรางวัลแจกน้องๆนะคะก็สามารถมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ได้
และ 2ต้องเป็นสมาชิกของสมาคมด้วย ให้สมาคมตรวจสอบ
ครับผม
ของรางวัลชิ้นแรกค่ะ
กันเองด้วย เพราะงั้นคิดว่าอีก 6 เดือนเนี่ย
นี่เป็น
น่าจะมีเพิ่มขึ้น
เครื่องปั้นขนมปิ้งนะฮะ
อีกจำนวนเท่าตัว
เอา 850,000 บาทนะครับ
จาก 29 บริษัทที่เราได้เนี่ยยื่นเข้ามาเกือบ
นะคะรวมแล้วประมาณ 850 นั่นเอง
40 บริษัท
นะฮะ นี้เราไปเล่นบิงโกกันดีไหม
ผมมั่นใจว่าขายตรงน่าจะมีเพิ่มขึ้นอย่างน้อยเกือบ
ดีค่ะ
บิงโกบัตรประชาชนกันหน่อยเร็ว
50 บริษัท
การที่
มา
จาก
ตอนนี้ใครมีบัตรประชาชน
353 บริษัท ที่
แสดงความเป็นไทยกันนิดนึงนะคะ
ทำธุรกิจขายตรงขณะนี้ครับ อย่างน้อย
เลขนะครับ
และหมายเลข
การรับโลโก้สคบเนี่ยต้องเป็นสมาชิกสมาคมใดสมาคมหนึ่งก่อน
ใครที่ มีหมายเลขครบหมดให้พูดคำว่าอะไรดี
ให้พูดว่า
นะครับเพื่อให้มีการตรวจสอบกันก่อนนะครับ
เอาสั้นๆไม่ยาวมาก
เพราะว่าใน
บิงโกอะไรดี
สคบแล้วกัน
วงการนะก็มีการวิเคราะห์ว่าแต่ละสมาคมมีมาตรฐานอะไรในการคัดเลือก
บิงโก ส คบ โอเคไหมโอเคไหม
มันจะมีมาตรฐานเพียงพอหรือเปล่า
โอเคนะ
คุณแม่หยิบขึ้นมาครับ
อันนี้ก็ไปแล้วแต่ธุรกิจจะไปดูแลกันเอง
หัวดำๆนะฮะไม่ต้องขึ้นมานะฮะไม่อยากเห็นบัตรเครดิตวงเงินเต็มเก็บไว้ก่อนนะฮะ
ผมคงไม่ไปลงในรายละเอียด นะครับเขาก็จะมีมาตรฐานแผนการตลาดแผนจ่ายผลตอบแทน
เดี๋ยวเราขอแค่ 2ตัวเลขพอ
ครับผม
สินค้าต่างๆนั้น
รางวัลแรกเอาแบบง่ายๆนะคะสำหรับใครที่มี2 ตัวเลขนี้อยู่
ก็สมาคมก็จะมีมาตรฐานของแต่ละสมาคมเหมือนกัน ผมดูแล้วไม่แตกต่างกันเท่าไหร่
แต่เราจะมีการผ่อนคลายไหมครับใน
อาจจะแบบขาหักอะไรได้
อ๋อไม่ดีไม่ดีนะคะ
การที่ไม่จำเป็นต้องเข้า
โอเค
ขอ2 ตัวเลขเท่านั้นนะคะ
สมาคม
ไม่มีการผ่อนคลาย
ตัวเลขแรกนะคะบอกว่าเป็นเลขประจำปีเลย
ผมถือว่า ธุรกิจต้องตรวจสอบธุรกิจด้วยกันก่อน
สำหรับในปีนี้ตัวเลขแรกขอหมายเลข3
นะครับผมเอง
โอ
ไม่สามารถจะไป้ตรวจปลีกย่อยได้
ย มาด้านหน้าเลยฮะมารอด้านหน้าเลย
นะครับให้มีการรับรองจาก
มารอเลยค่ะมารอเลย
รอด้านหน้ารอด้านหน้ารอด้านหน้า
องค์กรใดองค์กรหนึ่งขึ้นมาก่อน
ถ้าไปไม่ได้เนี่ยรอข้างบันไดเลยนะคะ
นะครับ
อย่างนี้มันจะทำให้เกิดการสมาคม
คนหนึ่งท่านแรกนะหนึ่งท่านแรกขออย่า
4 5 6 7 ต่อไปไหมครับ
ก็แล้วแต่
เบียดนะคะ
อันนี้ขึ้นมาข้างบนเวทีแล้วนะอย่าเพิ่งนะครับอย่า
นะครับ ก็ไม่ได้เป็นข้อห้าม
อย่าเพิ่งใจเย็นก่อน
เป็นสิทธิเสรีภาพของแต่ละคนอยู่แล้วนะครับ
ระวังหกล้มนะฮะเดี๋ยวไม่คุ้มนะฮะยาหมองไม่มีให้วันนี้ยาดม
เพราะฉะนั้นการที่ตั้งสมาคมขึ้นมาเนี่ยสมาคมสมมุติสมาคมใหม่ขึ้นมาจำเป็นต้อง
เราแจกเป็นเครื่องปิ้งขนมปังนะคะสำหรับรางวัลแรกโอ้โหอันนี้ง่ายมาก
ระบุ
ตัวไหนฮะเดี๋ยวให้มารอกันตรงกลางเลยครับ
ระยะเวลาไหมครับว่าภายในกี่ปีถึงจะ
รอตรง
ตรงนี้เลย
สามารถ
กลาง
อ๋อผมไม่ได้ระบุ
เข้า
ขยับมาขยับมา
ผมระบุผู้รับ
โอ้ยเครื่องปิ้งขนมปัง
โอ้เยอะเยอะเยอะ
ผู้รับต้องเป็นสมาชิกของสมาคมใดสมาคมหนึ่ง
เดียวนะไม่ยอมแยกกันนะคนเราเป็นเราเราก็ต้องแยกนะครับเพราะว่าเป็น
นะครับผู้รับนะฮะแต่สมาคมจะเป็นมากี่
อะไรครับพี่
เลข
ปีแล้วอันนั้นผมไม่ได้มีกำหนดเพราะไม่ใช่กรอบที่ผมจะไปกำหนด
เลข 3ต้องอยู่ในบัตรใช่ไหมฮะ จะอยู่ตรงไหนก็ได้ใช่
นะครับ
แต่ยัง
ไหม
อยู่ใน 13หลัก
ไงต้องเป็นสมาคม
อ๋ออยู่ใน 13 หลักด้านบน
ต้องเป็นสมาชิกสมาคม ผมตั้งเกณฑ์ไว้ว่า
ก่อนใครโทรวิ่งขึ้นมาพร้อมกับโบกมือ
สามองค์ประกอบหนึ่งต้องถูกต้อง
bye bye กับบัตรประชาชน
คนแรก
ตามกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคก่อน
ด้านบนเวทีและพูดว่า
สองตามกฎหมายอื่นนะครับตามกฎหมายอื่นนะฮะกว้างขวางนะครับ
พูดว่าอะไรฮะ
พูดว่าขอบคุณ
สามมีการเยียวยาความเสียหายอย่างไร
พูดว่าขอบคุณค่ะเชิญลงด้านซ้าย
นะครับอันนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ผมจะต้องดู
ยัง
ครับ
แต่ว่าที่ให้เป็นสมาชิกสมาคมนั้นเป็นเพียงหนึ่งในเงื่อนไขเท่านั้นเอง
ตัวอะไรฮะ
อะไรเท่าไหร่ยังไง
ใบพาสปอร์ตอยู่ในมือ 5คนแรกเชิญมาเลยค่ะ
ในขายตรงเนี่ยผมตั้งว่า กองทุนหรือเงินชดเชยเนี่ยไม่ควรจะต่ำ
10 ค่ะ 9ค่ะ 8 ค่ะ 7ค่ะใครขึ้น
กว่า 500,000 บาท
500,000 บาท
ก่อนได้ก่อนนะตอนนี้เราแจกเลยนะคะสำหรับ
ทุกบริษัทเท่ากันไหม
ต้องมีใบพา
โคมไฟ
ไม่ควรจะต่ำ
สปอร์ตด้วยนะครับ
ต้องมีใบพาสปอร์ตด้วยนะคะ
กว่า
ที่ 29
บางบริษัท
ใบพาสปอร์ตนี้คือเป็นใบกระดาษสีเหลืองที่มีหมายเลข1ถึง
บริษัทนี้เป็นแบงก์การันตีหรือว่ากองทุน
แบงก์การันตี 96%
10นะคะหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะ
อันนี้ได้ไหมฮะ
90
แบงก์กันได้
ใบพาส
นะครับไม่ได้เอาเงินมาที่สคบนะเป็นเรื่องที่แบงก์การันตีเป็นเรื่องการตั้งกองทุนเป็นเรื่องที่เขาทำประกันนะตั้งเกณฑ์ไว้นี่ไว้เฉยๆแต่ถ้าเกิดสมมติมีปัญหาเนี่ยเกิดใน 29 บริษัท และมีการร้องเรียน แล้วสคบมีมติให้บริษัทเขาจ่ายเงินให้แล้วไม่จ่ายเนี่ยผมก็ต้องเพิกถอน แล้วต้องประกาศด้วยว่าบริษัทใดได้รับโลโก้ไปแล้ว แล้วไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไข นะครับ
นี่ปีต่อปีใช่ไหมฮะหรือว่า
ผมให้ระยะเวลา2 ปี
สัญญา2ปี
และใน2 ปีผมก็ต้องตรวจสอบด้วยเหมือนกัน มีการร้องเรียนมาไหมมีการเยียวยามาไหมนะครับ
ผ่านไหมผ่านเกณฑ์ไหมอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ให้แล้วเลิกกันไม่ใช่
ในนี้ครอบคลุมสินค้าทุกตัวทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องในธุรกิจของผู้ประกอบการเองนะครับ